อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์นะครับกลับมาพบกับทีวีเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับพี่เต่านะคุณอภิชาตินะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับเจอกันในสถานการณ์ที่โอ้โหโควิดยังเป็นกระแสที่ รุนแรงมากนะจากจีนนี่เริ่มคลี่คลายแต่ว่าทั่วโลกเนี่ย ดูจะหนักหนาสาหัสนะครับที่อิตาลีปิดประเทศไปแล้ว นะอินเดียก็ปิดประเทศนะอเมริกาก็สั่งห้ามคนจากยุโรปเข้าไป นะ ภรรยาของนายกรัฐมนตรีของแคนาดาก็ติดเชื้อนะนายกก็ต้องกักตัวอยู่ในบ้านสิบสี่วันนะครับในประเทศไทยเรามีผู้ติดเชื้ออยู่เจ็ดสิบคน และสิบเอ็ดคนหลังเนี่ยที่ประกาศไปเมื่อวานเนี่ยก็คือไปดื่มเหล้าแก้วเดียวกับคนที่มาจาก ฮ่องกง
หนึ่งเหล้าสูบบุหรี่
สูบบุหรี่มวนเดียวกัน
อันนั้นคือที่ที่รายงานเป็นทางการแต่ไม่ใช่อ่ะ
ครับ
สูบบุหรี่ไม่มีใครจะไปสูบมวนเดียวกันนะมันสูบ
ม้วนๆนะที่ขอม้วนขอม้วน
มันสูบอย่างอื่น เขาไม่พูดกันเท่านั้นแหละตำรวจก็ก็รู
อ๋อสูบอย่างอื่น
้ มันสูบอย่างอื่นไอ้ที่แบบสูบร่วมกันได้มันสูบอย่างอื่น
นึกว่านึกว่าตอนหรือตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมก็หัดสูบบุหรี่นะก็
ในในวงอะไรอย่างนั้นไม่หมดแล้วหมด
ม้วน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 
หมดหมดสมัย
หมดสมัยแล้วนะ
บุหรี่เดี๋ยวนี้มันตู้มันคนมันซื้อมันไม่มันมีตังค์ซื้อมันมา คนละมุมันสูบอย่างอื่นที่ใช้ใช้เครื่องเครื่องสูบร่วมกัน
อ๋อ
อ่าแต่เขา
บารากูป่ะ
อาจจะเป็นได้ <laughs> ผมไม่รู้ไง เออคนจีนคงไม่สูบบารากูหรอกเออแล้วเราพูดถึงเลยแต่ว่าให้เข้าใจว่าเออเดี๋ยวคนไปตกใจว่าสูบบุหรี่มวนเดียวกันไม่ใช่หรอกมันสูบอย่างอื่น
อ่า ฮะ
เออทีนี้ว่าเขาไม่อยากจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะไอ้เรื่องติดนี่มันก็โหมันวุ่นวายพออยู่แล้วคนตระหนกตกใจพอตรงนั้นแล้วผมเนี่ยรู้มาจาก
มันก็หนักหนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะ
อ่าลูกก่อน
ครับ
คืออ่า ลูกน้องของลูกสาวผม เขามีเพื่อนเป็นคนในกลุ่มนี้
อื
แต่ไม่ได้ไปวันนั้นนะ
มครับ
เขาโทรมาคุยกันเฮ้ยพวกเขาไปจะเลี้ยงฉลองกันอะไรกันเนี่ย
สนุกสนานเลย
เห็นได้ข่าวว่าไอ้มีมีคนที่บ้าน ติดอะไรเงี้ยก็เลย เลยรีบไปหาหมอรู้มาก่อนแล้ว คือคือในวงพวกนี้บางทีมันมันไปไปไปมาแล้วมันถึงกันหมด
ครับ
ไอ้นี่มาจากฮ่องกงเนี่ยมาตั้งหลายวันสองวันสามวันถึงไข้ ถ้าตรวจที่ด่านเนี่ยตรวจว่าไม่มีอุณหภูมิสูงอย่างเดียว ใช้ได้ไหมไม่ได้
คือแสดงมันก็ซ้อนหลายอย่างว่าการตรวจคัดกรอง คนที่มาจากต่างประเทศของเราเนี่ย
เอ๊ะเราพูดกันเราพูดกันไปดีแล้วใช่ไหม
เคยพูดอยู่
ที่บอกว่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าสิบสี่วันในระยะพักเชื้อเนี่ยนะมันแพร่ได้แล้ว
อืม
เชื้อมันอยู่แถวๆนี้แล้ว
ครับ
มันยังไม่ลงไปอวัยวะที่ทำให้เกิดไข้ มันเป็นแบบหวัดเงี้ย
มันแพร่มันแพร่แพร่เชื้อได้แพร่เชื้อได้
แพร่ได้แล้วแพร่ได้แล้ว อาการเหมือนหวัดธรรมดายังไม่มีไข้สูง
มันปัญหาคือ จนปีจนตั้งแต่กุมภาถึงต้นต้นมีนาเนี่ยคนเข้ามาเจ็ดแปดแสนคนแปดแสนกว่าคน คือคนก็ไม่ตกใจเท่าไหร่นะแต่ว่าพอผีน้อยมาจากเกาหลีคนไทยมาจากเกาหลีห้าพันคนเนี่ยก็ตกใจกันเยอะแล้วนะ
อืม
และสี่ประเทศที่บอกว่าต้องจะต้องกักไว้สิบสี่วันเนี่ยมันมาตรการดูขนาดผีน้อยห้าพันคนเนี่ย นี่ก็มีมาตรการตอนแรกก็กักไว้แล้วก็ปล่อยไปอยู่บ้านแล้ว
อืม
และไอ้คนที่มาจากต่างประเทศสี่ประเทศเนี่ยมันมามากมายมหาศาลนี่จะทำยังไงจะกักสิบสี่วันยังไงไอ้ประกาศนี่มันได้ผลไหม
วิธีดีที่สุดนะ
ครับปิด
ปิดประเทศทีนี้ไอ้เรื่องปิดประเทศมันปิดได้จริงไม่จริง จีนปิดปิดได้จริงอิตาลีปิดไม่จริง อเมริกาปิดไม่จริงคือ
ยังมี
ผมบอกว่าโควิด
ทะลุทะลวงเข้าไปได้
สิบเก้า เนี่ย นะ มันมีสามประการที่จะจัดการได้
ครับ
หนึ่ง มาตรการเด็ดขาดแบบจีนนั่นเขาคอมมิวนิสต์เขาทำได้ สอง
แต่เกาหลีก็ก็ทำโมเดลใกล้เคียงกันนะ
เอ่อก็ไม่ได้ฮะ
ปิดเมือง
สอง คนในประเทศมีวินัย จัดการได้คือญี่ปุ่น
อืมญี่ปุ่นนี่หายเร็ว
ฮะมันนั่นแหละคือหลักการเลยเขามีวินัยแล้วก็มีการจัดการที่เรียกว่าสุดยอด
ครับ
นะนายกนี่หน้ากากไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบบ้านเราก็ส่งไปรษณีย์ถึงบ้านเลย เพราะระบบไปรษณีย์ญี่ปุ่นนี่ อันดับหนึ่งของโลกอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งไงไปรษณีย์ไม่ใช่แค่ส่งไปรษณีย์นะครับไม่ใช่ส่งพัสดุนะครับเป็นธนาคารด้วยเป็นทุกอย่าง
อืม อืม
มันทำทำธุรกรรมทุกอย่างที่เพราะฉะนั้นไปรษณีย์ญี่ปุ่นรวยมากเป็นองค์กรที่มีเงินมหาศาลเพราะฉะนั้นบอกให้ไปรษณีย์จัดการเนี่ยมีปัญหาไหมไม่มี
พอเราเอาทหารมาส่งเลย
ไม่รู้เราเราเราไม่พูดที่เมืองไทยแต่ถามว่า นะสองแล้วนะสองแล้วว่าหนึ่ง คุณปิดประเทศได้จริงจัง
ครับ
สอง
พลเมืองมีวินัย
พลเมืองมีวินัยและผู้นำมีวิสัยทัศน์
ก็อย่างผู้ว่าฮอกไกโดตอนนี้คนชื่นชมมาก
อ๋อนั่นเขาเก่งมาก
แล้วโอ้สั่งสั่งปิดเมืองนี่สั่ง
นั่นแหละเขาน่ะเขาน่ะแย่มาก่อนแพร่มาจากฮอกไกโดแหละ
อ่า ก็สั่งสั่งปั๊บโอ้คนก็ต่อต้านกันเยอะ
ไอ้ไอ้ไอ้คุณมนุษย์ปู่อะ
แต่ อ่า
มนุษย์ปู่ก็ติดมาจากฮอกไกโด
ใช่
ใช่ไหม
หายยังละตอนเนี้ย
ไม่รู้แต่ว่ามัน
นี่แหละทำให้มนุษย์ปู่ทำให้คนไทยตื่นตระหนกกันอีกรอบหนึ่ง
แต่ว่า สองใช่ไหม
ครับ
อันที่สามคือความโชคดี คืออยู่ในที่ที่อากาศไม่เหมาะสมกับการแพร่ของไอ้ตัวนี้
ครับ
มันแพร่ได้แต่มันไม่ไม่ได้ชอบเท่าไหร่
อืม
มันชอบ ห้าถึงสิบห้าองศา ละติจูดเดียวกับอู่ฮั่น อู่ฮั่นเตหะราน มิลาน
เตหะรานก็อุณหภูมิก็ประมาณสิบ
ใกล้ลัติจืดใกล้ ห้าถึงห้าถึงสิบเจ็ด
ลด นะ
ผมดูมาแล้ว
กำลังดี
คนก็ถามว่าโอ้ยอิหร่านมันทะเลทรายมันร้อนผมบอกว่าคุณคุณเข้าใจผิดมันอยู่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยเคยไปเตหะรานตอนเขาเปิดประเทศครั้งแรกไปงานแสดงสินค้าอาหาร
อิหร่านอยู่ข้างบน อ่า ครับ
ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วนะ อ่าอะไรขึ้น พักโรงแรมอัลราชิดกลางเมืองเลยนะ มองไปบนเขาอะหน้าร้อนนะ
หิมะลง
มีหิมะปกคลุมยอดเขาอะแล้วหิมะนั้นก็ละลายละลายก็ทำทางให้มันละลายเนี่ยไหลผ่านเมืองเหมือนน้ำเสียเนี่ยนะ ในเมืองถึงเย็นเอามือแหย่ลงไปในท่อไอ้ในรางระบายน้ำเนี่ยอุณหภูมิเย็นเจี๊ยบเลยประมาณสักสิบองศาได้มันละลายมาจากหิมะ
อื ม ครับ
เหมือนในประเทศฝรั่งทั้งหมดที่อยู่ประเทศหนาว
ก็เหมือนใน
น้ำที่คุณใช้อยู่ก็คือน้ำที่ละลายจากหิมะไม่ใช่น้ำจากฝนตกแบบบ้านเรา
เหมือนในญี่ปุ่นนะนะ
อ่านั่นก็เหมือนกันเหมือนกัน
ที่หิมะเป็นตัวเก็บกักน้ำ
ใช่แล้วของเราป่าเป็นตัวเกะกางน้ำหิมะเนี่ยของเขาจะเดือดร้อนแรงเมื่อหิมะตกน้อย
ครับ
บนเขา
เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยโดยสภาพอากาศไม่เหมาะสมกับการ
แค่โชคดีตรงนี้เท่านั้นเอง
เติบโต
วินัยก็ไม่มีการการสั่งการเด็ดขาดก็ไม่มีแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ทักอย่างหนึ่งอ่ะมันมันห่วยทุกอย่าง
ก็อย่างอย่างเอาตัวอย่างนี้นะ เคสที่ติดมาจากเมืองนอกก็ตามนะจากนักศึกษาไทยที่มาจากอิหร่านก็ตามที่มาเข้าไปคลุกคลีทำกิจกรรมนู่นนี่เยอะแต่ว่าคนรอบข้างไม่ติด แสดงว่าเชื้อเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ปล่อยเยอะหรือว่าแล้วมันตายก่อน
เมืองไทยมีอันหนึ่งที่ ผมสมัยผมผมเรียนหนังสือพอดี ผมเข้าเข้ามหาวิทยาลัยพอดีเป็นรุ่นแรกที่ เพื่อนร่วมรุ่นกันที่เรียนหมอ
ครับ
ต้องรับทุน นั่นเป็น เป็นข้อเดียวข้อเดียวเหมือนของถนอมประภาสที่ที่ผมจำได้จนถึงทุกวันนี้
มีทุนให้
ไม่ใช่ไงบังคับต้องรับทุนถ้าจะเรียนหมอเมื่อก่อนนี่ค่าค่าเทอมก็เหมือนทั่วไปขึ้นค่าเทอมไปสูงๆแล้วคุณต้องรับทุน
บังคับรับทุน ครับ ฮะ
หมอรุ่นนั้นก็เป็นหมอชนบทก็เป็นหมอที่เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขคนที่แล้วหมอปิยะสกลนั่นนั้นเพื่อนกัน
ครับ ฮะ อ๋อคือรับทุน
ตอนเรียนเตรียมแพทย์เรียนอยู่ด้วย ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาด้วยกัน
รับทุนจอมพลถนอม
ไม่ใช่รับทุนรับทุนรัฐบาลในการเรียนแพทย์ไม่รับไม่ได้ต้องรับ
ต้องรับ
หมอพวกนี้เก่งแล้วก็ทำงานไปเป็นหมอชนบทไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดเยอะแยะรุ่นหมอรุ่นเดียวกันนะ
ก็เหมือนยุคยุคสิบสี่ตุลามันจะมันจะมี
และ มันก่อนสิบสี่ตุลา
อ่ามันจะเหมือนว่าสังสังคมก็เรียนรู้การแจกจ่าย
อันนี้มัน ศูนย์แปดศูนย์แปด
มันจะแบ่งปันความรู้เหมือนอ่าดรป่วยเรื่องของเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมก็จะมีนักเศรษฐศาสตร์ลงไปตามท้องถิ่นลงไปตามหมู่บ้าน
มีนั่นมีไม่ใช่มีอาสาสมัคร
ใช่ฮะอืม
คนที่ไปทางเนี้ยกลับมาปุ๊บดร.ป่วยก็จะมีเครือข่ายที่จะฝากงานให้
อ่า คือยุคนั้นเป็นคนที่มีคุณภาพ
ก็เยอะค่อนข้างเยอะ
ในยุคนี้มันเหลือกี่คน
ไม่รู้เราไม่รู้อาจจะมีคุณภาพดีขึ้นแต่ถ้าค่าเฉลี่ยเนี่ยอาจจะต่ำลง เราต้องพูดนะว่าคนเนี่ยมันมันต้องดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าค่าเฉลี่ยมันแย่ลงหรือเปล่าเพราะระบบการศึกษาเรามันตกต่ำ
อ่า
แล้วคนศึกศึกษามาเนี่ยคนเรียนเก่งก็คือเรียนเพื่อจะได้เปรียบคนอื่นทำงานดีกว่าคนอื่นเงินเดือนดีกว่าคนอื่นแต่เรียนเพื่อมา
นะช่วยสังคม
มาเป็นมีจิตสาธารณะต่ำลงมาก
มีน้อย
มาสนใจการเมือง ที่แบบว่าไม่เป็นเครื่องมือใครก็ต่ำลงมาก
ก็คือเข้ามาเป็นตัวแทนเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ มากที่สุด แล้วก็อาจจะ
นะ ทีนี้ที่เรา
สร้างภาพให้สังคมนิดนึงบ้าง
วนมาว่าเราจะเอาตัวรอดยังไง มันมันสังเกตง่ายบ้านเราเนี่ย ถ้าหวังพึ่งราชการก็คงไม่ได้เรื่องหน้ากากเนี่ยก็ผมเนี่ยตัวต้นเรื่องเลยเอามาแจกที่นี่หลายๆอย่างเนี่ยผมมองว่างี้ ผมได้ยินตั้งแต่วันแรกเลย พี่สาวเจ้าของโรงงานเนี่ยนี่คนนี้เขาเขาแฉเลยว่าไอ้ที่ในในจีนเนี่ยที่ไปถ่ายรูปมาน่ะไปจากโรงงานไปจากโรงงานเขา
ครับ ที่มีรูปมาเนี่ยโรงงานโรงงานเนี้ย
ไปจากโรงงานเขาเขาส่งไปให้เนี่ยส่งผ่านกระทรวงอ่า
มันไปได้ไง กรมการค้าภายใน
กรมการภายในเพื่อให้ไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์
แล้วมันหลุดไปได้ไง
ใครจะไปรู้เขายังไม่มีคำตอบไงมันไม่ผมบอกว่ามันหาคนผิดไม่ได้ไงไม่มีคำ
ก็เห็นอธิบดีฟ้องคนนู้นคนนี้วุ่นวายหมดอ่ะ
เออ เอางี้ดีกว่าผมตั้งคำถามแค่นี้ ง่ายๆเลย ผมจะเชื่อกรมการค้าภายในกับกระทรวงพาณิชย์ถ้า ตั้งณวันแรกที่คือเข้าไปยึดโรงงานแล้ว ปล้นหน้ากากเขามาเพราะไม่จ่ายตังค์นี่ถือว่าปล้น
บอกไม่เกี่ยวนะนี่ก็รู้ไปเต่านะ
ปล้นตามถูกปล้นโดยถูกต้องตามกฎหมายอืมเพราะ
ไปยึดเข้ามา
นี่ก็มาป่านนี้ก็ยังไม่จ่ายตังค์
ตอนตอนนั้นนะยึดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ครับทั้งหมดเลยครับ
ร้อย แรกเลย
ทั้งที่ที่มีทั้งหมดและก็ที่ผิดด้วยทั้งหมดไม่เคยให้เขาขายเองเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
เพราะตอนถ้าคือผมผมก็
ไอ้นั่นที่เขาประกาศว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแค่เขาบอกทฤษฎี
แค่เขาบอก มันเป็นเป็นมติกรรมการ
แล้วก็ตอนหลังก็มามาบอกว่าแบ่งให้ทางนั้นเจ็ด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ็ดแสนชิ้นทางไอ้ทางกระทรวงสาธารณสุขแต่ข้อเท็จจริงคือ ไม่จริงตามนั้นเลย
ครับ
ถ้างั้นกระทรวงสาธารณสุขจะขาดกัน
อืมเพราะว่าผมก็ยังยังพูดอยู่ตลอดนะจัดการว่า คือถ้าถ้าผ่านกลไกตลาดธรรมดาแล้วก็กรมการค้าภายในก็ไปควบคุมราคาไปดูว่าไอ้ร้านร้านขายยาร้านเซเว่นร้านอะไรเนี่ยเขาขายเกินหรือเปล่าแต่ว่าผ่านช่องทางเนี่ยถามว่ากรมการค้าภายในเอามาผ่านไหนผ่านร้านธงฟ้าไปแจกได้ไปแจกกลุ่มการเมืองตัวเอง
ดีกว่าเยอะ มัน มันมันมันก่อน มันมันไม่เชิงอย่างนั้นหรอกมันเป็นความเข้าใจผิดเรื่องหน้ากาก
ครับ
หน้ากากเนี่ย มันต้องยังไง บุคลากรทางการแพทย์ต้องมาก่อน บุคลากรการแพทย์เนี่ยเขาซื้อขายปกติอยู่แล้วมีผ่านตัวแทนมีประมูลเองอะไร
โรงพยาบาลมาซื้อเองทำเอง
คุณไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยเพราะฉะนั้นโรงงานเพียงแต่แสดงหลักฐานว่า
แต่นี่ไปจัด ครับ
คุณส่งไปที่ใคร
อืม
ก็มาตัดยอดออกจบไหม ก็ไม่ขาดเพราะเขาเคยไม่ไม่เคยขาด
ครับ
ถูกไหม นอกนั้นกระทรวงพาณิชย์ก็เอาไปจัดการแต่กระทรวงเอาไปจัดการจัดการยัง และคนที่เขาจัดการก็คือคุณต้องหาวิธีกระจายที่ดีที่สุดคุณกระจายไปร้านธงฟ้าถามว่าร้านธงฟ้าเนี่ยอยู่อำเภออมก๋อยเนี่ยมันมันต้องใช้หน้ากากไหม
ไม่จำเป็น
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้นั่น ระบบคิดของราชการและวิ
แล้วก็แจกส่วนใหญ่นะมาแจกนะแล้วแจกมันก็
และและปัญหาคือว่าคุณทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
มันไม่ตรง
แจกนั่นเพื่อจะโชว์ออฟและของจริงๆอาจจะหายไปจากตลาดครึ่งหนึ่งไปโผล่ที่จีนไง
แจกแจกเพื่อเห็นว่าเอ้ยมาแจก
เออแล้วจะแจกทำไมแจกนะมันตรงกับคนที่ต้องใช้ไหม
และตัวเลข ครับ แล้วผมนั่งรถจากอ่อนนุชเนี่ยไปกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยไปเอาแมสถึงสามใบ <laughs> คุ้มค่าน้ำมัน
สิ้นคิดวิธีการที่เขาทำเนี่ยมันสิ้นคิดเฮ้ย
ครับคือถ้าผ่านช่องทางปกติโอเคจบ
เอาง่ายๆคุณไม่ปกติคุณผ่านช่องทางไม่ปกติแต่ช่องทางที่ดีกว่าปกติเช่นคุณบอกว่าให้ไปขอเจ้าสัวให้เซเว่นขายไม่เอากำไร ขายเนี่ยคนหนึ่งแพ็คหนึ่งสองชิ้นก็ได้ถ้ามีเซเว่นเนี่ยคุณซื้อสองชิ้นก็ได้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อมากใช่ไหม
พรุ่งนี้มาซื้อใหม่
พรุ่งนี้มาซื้อใหม่หรืออะไรก็ว่าไปหรือว่าวนเข้าวนออกซื้อก็ไปหรือว่าซื้อเนี่ยคุณปั๊มหัวแม่มือแบบ แบบเข้าเข้าสถานที่ต่างๆไอ้นี่คุณซื้อแล้วเว้ยปั๊มหัวแม่มือแล้วซื้ออีกไม่ได้
ครับ
เออไอ้สองวันจาง
คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยเอาโดยโดยโดยทฤษฎีนะมันก็ไม่พอแล้วล่ะเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์นี่สี่แสนคนประมาณนะ
อืม วันหนึ่งก็แปดแสนชิ้น
วันละสองชิ้นแปดแสนชิ้นแล้วเราผลิตได้ล้านสาม
อืม
ล้านสองล้านสามยังไงมันก็ไม่พอ
คือ คืออย่างนี้มันพอสิเพราะว่าคุณก็ในกลุ่มคนที่จำเป็นสิ
มันก็ต้องรณรงค์ประชาชนว่าคุณใช้เฉพาะที่จำเป็น
เอางี้ดีกว่าคุณบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมจะไปร้านเซเว่นอย่างเงี้ยออกไปซื้อซื้อของร้านเซเว่นคุณใช้อันกลับมา
เก็บไว้
เก็บว่าเพราะมันใช้ได้อย่างต่ำแปดชั่วโมง
อืม
มันไม่ใช่มันไม่ได้ใช้ได้คนเดียวแล้วทิ้งไม่ใช่อย่างนั้นแต่บุคลากรทางแพทย์เนี่ยหมายว่ารอบข้างมันมีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นเขาต้องจะ
เขาใช้วันหนึ่งสองอัน
สองอันเนี่ยกำลังดีว่างี้นะเออคนอาจจะทำงานสิบชั่วโมงด้วยซ้ำ
ครับ นั้นคนที่ไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนไปใช้หน้ากาก
ไม่จำเป็นเลยไม่จำเป็นเลยเออ
ยกเว้นอาจต้องเดินทางไปสัมผัสผู้คนรถโดยสารเรือโดยสารอะไรเงี้ยอาจต้องใช้
ไม่แล้วถ้าคุณจำกัดการเดินทางของผู้คนหน้ากากมันก็ใช้น้อยลง
ครับ
นะใช่ไหมคือคุณต้องไปตั้งไอ้กลไกในการกำจัดการเดินคุณต้องปิดประเทศ
แต่
กล้าปิดไหม
ยังไม่กล้า
ผมกำลังเพิ่งผมเพิ่งเขียนไปวันนี้จะว่าผมก็ว่าเถอะ ผมบอกว่าทำไมไม่ปิดประเทศผมว่าท่านนายกอยากปิด แต่นักการเมืองอยากให้ปิด ปิดประเทศ คุณเสียหายมหาศาลและคุณต้องเอาเงินไปชดเชยธุรกิจที่เขาเสียหาย
ครับ
พอเอาเงินไปชดเชยธุรกิจเสียหายเนี่ยงบประมาณก็หายไปใครเดือดร้อน นักการเมืองเดือดร้อนครับ
ครับ อ่ะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย การติดเชื้อผ่านทางหน้ากากตรงๆเนี่ย ที่ผ่านทางทางลมหายใจเราเนี่ยมันน้อย
อ่าอย่างนี้นะนะ อ่าคุณ ไอ จาจาม
ไอจาม
แล้วก็มีเศษละอองออกไปแล้วแล้วไปเข้าเขาเนี่ยนะ
ที่ใส่หน้ากันเนี่ย น้อย
อ่าไม่ถ้าไปเข้าหน้าเขาโดยที่ไม่น้อยถ้าเข้าหน้าเขาโดยไม่มีหน้ากากเนี่ยเยอะ
หมายถึงเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดอย่างนั้นมันน้อย
ใช่คุณคุณคุณเอางี้ดีกว่าขอความร่วมมือหน่อยไหม คุณจะเป็นหวัดอะไรไอจามก็ตามเนี่ย
อันนี้คนเป็นหวัดคนไม่สบายต้องใส่
ไม่ใช่ต้องใส่ละจะออกนอกบ้านต้องใส่คือควรจะอยู่บ้านเลยด้วยซ้ำ
ต้องต้องใส่ ควรอยู่บ้านไม่ควรไปแต่ว่าที่ติดสำคัญก็คือเนี่ยตามจุดต่างๆเนี่ยบนบันไดบนไอ้ราวบันไดรถอะไรเงี้ย ไอ้เนี่ยเวลาคนไอจามเราไปติดอยู่แล้วก็มือเราไปจับ
อืมแล้วก็มามามาลูบปากแล้ว
ใช่ไหม อ่าก็อย่างตมอย่างตมเนี่ย
อืม
จับพาสปอร์ตจับพาสปอร์ตแล้วก็ติดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมถามหน่อยพาสปอร์ตเนี่ยมันมีเครื่องตรวจอัตโนมัติมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ใช้เครื่องอัตโนมัติทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์สักที
ไม่ใช่
เอาไปแปะก็รู้แล้วเออทำไมไม่ใช้ถามว่าต้องมาจับพาสปอร์ตทำไม เออแค่นั้น
คนต่างประเทศจับไงแต่คนไทยใช้ใช้อัตโนมัติ
ก็นั่นแหละทางที่ไหนมันก็อัตโนมัติได้ถ้าคุณใส่ข้อมูลไปอ่ะเออเครื่องมันอัจฉริยะ
Data มันครบใช่ไหม
อืมแต่คนต่างหากมันอีเดียต
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญก็คืออ่าช้างล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่าไปสัมผัสมือนะอย่าถ้าไปจับโน่นจับนี่ก็อย่าสัมผัส จมูกปากอะไรเนี่ยที่มันจะเข้าไปในร่างกาย
ของเราก็ล้างมือผมก็บอกว่าล้างมือละหมาดละหมาดละหมาดห้าเวลาก็ล้างมือห้าครั้งมันไม่ล้างมือนี่มันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนละหมาดอ่ามาละหมาดเนี่ยคุณล้างมือแล้วคุณมาล้างแขนนี่มันเท่ากัน
อ่า สองครั้งสามครั้งอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะเพียงแต่ว่าเวลาเราไปสัมผัสที่เป็นจุดเสี่ยงอย่างเช่นราวบันไดรถอะไรต่างๆเนี่ยนะ
หมอในโรงพยาบาลออกมาพูดว่า เขาเนี่ยเป็นหมอนะแต่เขาไม่ใช้เจนเขาบอกเขาใช้ล้างมือเป็นหลักเลย
ครับ อืม
ล้างมือด้วยน้ำยาและล้างล้างมือด้วยน้ำแล้วก็น้ำยาเนี่ยเป็นหลักเลยล้างมือเนี่ยล้างให้ทั่วแล้วล้างให้ดีกว่าอย่างอื่นทั้งหมด
แต่ แต่น้ำก็บอกว่าน้ำเนี่ยไอไอมันจะมีเมือก ไอเนี้ยมันจะมีเมือกหุ้มไอไอเชื้อโรคเนี่ยมันน้ำมันมันต้องล้างเยอะๆมันถึงจะออก
มันไม่เกี่ยวมันล้างเนี่ยว่ามันเมือกมันไม่ได้ล้างมันออกล้างเขาเรียก
แล้วก็น้ำสบู่
dilution ทำให้มันเจือจางลงเชื้อโรคเนี่ยนะ
ครับ
ที่มันมันจะติดเนี่ยนะมันต้องเข้าไปเยอะๆนะ
ครับ
ถ้าเผื่อว่าคนจามแล้วมันอยู่ในอากาศลอยมาเข้าจมูกเราไปสักตัวสองตัวไม่ติดหรอก
อืม
ร่างกายมันมันสู้ได้ร่างกายเราเนี่ยพร้อมจะสู้กับเชื้อโรคทุกชนิดเพียงแต่ว่าไอ้ศัตรูเราเชื้อโรคมันมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรือเปล่าถ้ามาเป็นสิบเนี่ยร่างกายเรา
ครับ ครับ แล้วก็สำคัญคือ
กำจัดมันได้
กินร้อนกินอาหารสุก
กินร้อนช้อนกลาง
ช้อนกลางเนี่ยเรากินบุญแล้วมัน
ก็ จุจุฬาบอกแล้วห้ามกิน ไม่ควรจะเลิกกินสำรับแล้วเออตับซี
อ่า อ่า อ่าเลิกกินสำรับแล้วก็เราก็ชินไงพวกพวกที่ง่ายๆอ่ะ จับเอาช้อนตัวเองมาตัก หรือช้อนกลางก็วางอยู่นะแต่ว่ายังเวลาไปกินบุญกินร่วมกันเนี่ยก็ยังจะใช้ช้อนส่วนตัวมาตักซึ่งอันนี้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะสำคัญเลยเนี่ย
คือมันจริงๆมันก็วิธีแก้นะมันไม่ยากแล้วนะผมเนี่ยเวลาผมกินเนี่ย กวนส้นตีนหน่อยนะ ผมอยากกินอะไรตรงไหนเนี่ยผมก็ตักตักจนพอแล้วผมไม่ยุ่งกับของนั่นเลย
อ่า
เพราะได้ตักมาเกินนะตักเท่าที่ผมจะกินข้าวก็เหมือนกันผมก็แบ่งมาที่ผมจะกินนอกนั้นอย่ามายุ่งกับผมผมทำอย่างนั้นมาก่อนที่จะมีโควิด
ครับ
สิบเก้าแล้วคือมันฝึกตัวเองให้อยู่ในลักษณะนั้น
อ่า แล้วก็เราก็ ต่อไปก็ถึงโควิดจะหายไปมันก็ป้องกันโรคอย่างอื่นได้
ใช่แล้ว
ใช่ไหมนะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วน
ก็เราคงได้มาเจอกันอีกนะ
โอกาสหน้านะอ่าก็
ถ้าไม่ไม่มีเรื่องอื่นที่ใหม่เข้ามามันมีอ่ะมันมียังไม่ได้คุยเรื่อง
ก็อย่างตระหนกอย่าตระหนกใช่ไหมเขาบอกแต่ว่าให้ตระหนักคือบ้านเราคือป้องกันแต่ว่าก็ตะวักกั้นไว้ว่าเราป้องกันเราไม่ใช่ว่าเราปล่อยว่าตรงนี้ไปแล้วเราเข้าไป
ไม่เออ ป้องป้องกันป้องตะวักการขึ้นรถวิสมิลาเสร็จแต่ไปขับร้อยแปดสิบเนี่ยนะมันมันมันไม่ได้ตะวักกันจริงอ่ะ
และ อ่าก็ใช่ แต่ต้องป้องกันอ่าป้องกันแล้วก็ที่เหลือนะครับเป็นปล่อยให้อัลลอฮ์
เป็นเป็นเป็นงานของเราละเรา
ครับ ครับแต่เราป้องกันเต็มที่แล้วนะแต่ไม่ใช่ว่าปล่อยเราประมาทประมาทเอ้ยเดี๋ยวอัลลอฮ์ช่วยไอ้นี่ไอ้นี่มันมันคนละอย่างเลยใช่ไหมครับอ่ะนี่หมดเวลานะขอบคุณ
เต็มที่แล้ว
พี่เต่านะครับแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์